ดิวอยากให้แม่ล้างหนี้ให้หมด
ได้ค่ะ
ให้แม่ได้นอนหลับ แบบเต็มอิ่มเต็มตาไม่ต้องมานอนเครียด เติมกำลังใจครับมา ปี 3อย่าบอกว่าแม่ส่งเรียนตั้งแต่ปี 1
ค่ะ ค่ะ ใช่ใช่ค่ะ
แม่ส่งผู้การเรียนตั้งแต่ปี1
ค่ะ
โอ้โหเก่งมากเลยแม่
ก็เพื่ออนาคต ก็ลูกสาวรักผู้กัน
วันนี้มีคนเห็นความดีของแม่แล้วอย่างน้อยๆก็เป็นน้องดิวได้เห็นความดีแล้วก็ มาถึงที่เลยแม่เติมกำลังใจครับมา
ขอบพระคุณค่ะคุณดิว ขอบพระคุณค่ะ ขอบพระคุณ ขอบพระคุณ
ครับ มา ให้กำลังใจกันและกันโอเคไหมครับ สู้ๆมากเลย ยังไงก็ฝากลูกเขยด้วยนะอยากให้เขากลับมารักกันเหมือนเดิมพ่อเขาเป็นคนดีนะ
ค่ะเขาเป็นคนดี
เขาเป็นคนดีมากแล้วเขารักปอมาก แต่มันมีอะไรหลายๆอย่างก็คือเรื่องนี้แหละที่มันติดค้างอยู่ ในแม่ปอเขาก็รักคุณแม่ไงบางทีเขาก็มีแบบอะไรเขาก็แบบสะสมไง
27 28นะพี่นะขอบคุณทุกความช่วยเหลือหนูนะพี่นะ 27 28 29 30ขอบคุณนะจ๊ะ
บทตกบทตกอยู่ในโลก
ขอบคุณจ้า
แล้วที่สำคัญนะครับไม่ว่าลูกจะร้องไห้เสียใจผิดหวังลูกจะเป็นหนี้ลูกจะมีภาระอะไรต่างๆแม่คนนี้หามาให้และสิ่งที่ดิวจะมาในวันนี้นะครับก็คือคุณแม่บอกว่าสัจจวาจาเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดถ้าพูดแล้วก็ต้องทำให้ได้ครับน้องแมงปอน้องผู้การพี่ก็อยากให้หนูสองคนน่ะนึกถึงวันวานที่ผ่านมาเรื่องราวดีๆวันที่หนูรักกันวันแรกหนูอาจจะกินเกลือ มาด้วยกันหนูอาจจะทุกข์มาด้วยกันหนูอาจจะเศร้ามาด้วยกันแต่วันนี้พี่มาปลดหนี้ให้หนู ขอให้หนูประสบความสำเร็จแล้วขอให้พี่อย่างน้อยๆเป็นกาวใจให้หนูสองคนกลับมาสู้ชีวิตให้ได้นะแล้วก็กลับมาสร้างเนื้อสร้างตัวด้วยกันนะครับอย่าเพิ่งทิ้งกันไปไหนเลยพี่ก็แอบเชียร์อยู่ว่าหนูจะกลับมารักกันไหมนะครับแอบเชียร์นะครับ
ดีใจค่ะ มีความสุขจะได้ปลดทุกข์ที่มันอยู่บนบ่ามา5 เดือนกว่าแล้ว ค่าใช้จ่ายเขาก็ทวง พี่สาวก็รอเอาอยู่รอจะใช้หนี้อยู่เนี่ยค่ะ อันนี้ต้องขอบพระคุณอย่างยิ่งทั้งทางรายการทางผู้ ชมติดตามรายการนี้ แล้วก็ ขอบคุณทุกๆสื่อค่ะทำให้แม่มีวันนี้ทำให้แม่มีความสุขในวันนี้ กินได้นอนหลับเสียทีนึง ขอบพระคุณ ทุกท่านจริงๆจากหัวใจค่ะ
ครับ อีกอันหนึ่งที่มีกระแสข่าวว่า ได้เงิน200,000นี้แล้วเนี่ย แม่ยังจะไปเอาเงินของฝ่ายพ่อของน้องผู้กันอีกไหมฮะ
ก็ให้เป็นไปตามสัญญานั่นแหละครับ เพราะว่า
อืม
เป็นหน้าที่ที่ทางโน้นเขาต้องแสดงสปิริตความรับผิดชอบนะครับ
อยากจะฝากอะไรถึงลูกๆทั้งสองคนครับ
แม่ขอณวันนี้ปัจจุบันนี้ยังมีแม่ยืนอยู่ตรงนี้ แต่พรุ่งนี้มันเป็นสิ่งที่ไม่รู้ว่าอะไรมันจะเกิด แม่จะได้ยืนอยู่ตรงนี้ไหมแม่อยากให้เราหันหน้าทั้งสองคน หันหน้าคืนดีกันปรับความเข้าใจกันเสียก่อนที่แม่จะไม่มียืนอยู่ตรงนี้นะลูกนะ แม่ขอฝากแค่นี้เพราะมันเป็นความสุข ของแม่จริงๆ น้องปอผู้กัน
จากนี้ก็ต้องให้ฝ่ายชายเป็นฝ่ายพิสูจน์เนาะ
ครับผม
ค่ะ
ครับแล้วจากนี้ต่อไปก็ คงจะต้องนำเงินไปใช้หนี้เนาะ
ใช่ค่ะ
ครับผม
เริ่มจากรายที่หนึ่งเลยไหมคะ
ปลด ปลดแอกออกจากบ่าสักทีครับผม วันนี้มีแสงสว่างเกิดขึ้นในชีวิตและในครอบครัวของผมแล้วนะครับ
อืม เทวดา
หลังจากที่ได้มืดมิดมานานนะครับ วันนี้รอยยิ้มที่ยิ้มออกไปนี่ออกมาจากใจนะครับ แต่ทุกๆวันที่ยิ้ม ไม่ได้ออกมาจากใจนะต้องขอบคุณคุณดิวเนาะ ต้องกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงเลยนะครับ ที่นำความสว่างไสว เหมือนประหนึ่งว่าให้ชีวิตใหม่แก่ครอบครัวของกระผมเลยนะครับ ขอบคุณอย่างสูงเลยครับผม
ซาบซึ้งจริงๆ
Matichon Online สื่อออนไลน์คุณภาพนำเสนอครบทุกประเด็นสำคัญ ให้คุณไม่พลาดทุกสถานการณ์ อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไว กับ Matichon Online ได้ทุกช่องทางนะคะ